เว้าก็เว้าได้เด้อ เอาเราบ่ได้ว่ะ เอาลิ้นแม่นี่ก็ได้
เดี๋ยว ยิง
ฮะ
ทิศ
ลิงอยู่ไสลิง
ลิน
โอ้ ลินติ
โอ้ คือโบกใหญ่แท้
โอ้ อ้าย กับแกล้ม
กินแล้วล่ะ
โอ้ย เมาแล้วนี่
เสียพี่อ้าย
กับแกล้ม กับแกล้ม
ได้หยังล่ะกับแกล้ม
ป่นช้างมึง
ฮะ
ป่นช้าง
ป่นช้าง
ป่นช้าง ไปเอามาได้ไสเนี่ย
เกิดมาเคยกินบ่ล่ะป่นช้าง
บ่เคยล่ะพี่อ้าย
กิน ไปเฮ็ดจั่งใดเอาช้าง
ยิงเอา
ยิง
เอ้า
เอาหยังยิง
เอาผายิง
เอาผายิง
โอ้ ปืนผานี่ ตับอะเดียว
ช้างหรือหนู
ช้าง
ลาบช้างเลย โอ้ ซิมเลยนะ
ไอ้บ่เคยได้กินก็กินเบิ่ง
ซิมแม่อีหล่ะ เอาบ่
อ่อมช้างจนมันว่าป่นหาแม่ง
โอ้ ช้างอันนี้ ยำถืกใบหูมันเมื่อกี้
บ่
เห็ด ยกแม่ ยกแม่ ไอ้ยักษ์เท่แม่ ลิ้น
เห็ดหูช้าง
เห็ด โอ้ย เห็ดหูหนู
บ่
มีบ่เห็ดหูช้าง
มี
มีไส
โอ้
เฮ็ดเอา
โอ้ เฮ็ดเอา
ปาด
เอาไว้ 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 จั่งใดก็ได้ ก็ได้เด้อ จั่งใดก็ ว้าย บายนำแน่เด้อ
สบายเลย
ว้าย จั่งซี้แหม มันยังสมเป็นอ้ายเป็นชาย
น้องข่อยก็คือน้องเจ้า
แม่นบ่
น้องเจ้าก็คือน้องข่อย
น้องเจ้าก็คือเมีย เอ้อ ห่วย บ่แม่น ห่วย ห่วย บอกว่าหมู่แม่อยู่เนี่ย
กินผักหลายๆ นะ
ฮะ มันสิได้ใหญ่คือเจ้าบ่ ว้าย กับแกล้มนี่กินดูหลาย เอาลิ้นให้วุ้นเส้นเนาะ
โอ้ย อย่าเอาหลายเด้อ ข่อยบ่กิน
เว้ย
เว้ย พอแล้ว
ว่านคือไปกินนำอ้ายอยู่
อุ้ย มื้อวานเนาะ มื้อนี้มันก็
เป็นอ้ายได้อุ้มขึ้นเตียงพุ้นแหม
โอ้ย กินคือแฮงแท้อ้าย
โอ้ย เหล้าขาว เหล้าขาว มันสิรส
กินลงไปมื้อนี้โลกมันโซฟาใส่
คิดถึงความเก่าความหลัง สมัยเป็นบ่าวเด้อ้ายเอ้ย
ตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวสิบ่เฒ่าจั่งซี้เด้
บ่แล้ว ห่วย
เออ แล้วเมียเจ้าไปไสอ้าย
ฮะ
อย่าไปถามหามัน อีแม่งนี่ เว้าหามันตาแตกมันมาโลดเด้
อย่าเว้าหา
อย่าเว้าหามัจจุราช
ไอ้ อยู่กับพี่อย่าถามถึงเมีย
มีเราสองคนก็พอแล้ว
ค
ชาตินี้
อยน้ำเนี่ย
สี่คน
สี่คน
มีเราสี่คนก็พอแล้ว
พูดมาแล้วก็อยากจะสี่คน
สี่คนก็1 2 3 4 หนึ่งมึงยักษ์
สี่เออใช่
สองเจ้า สามข่อย
เออ
สี่อีนี่
สี่กับ เอาเลยฉันได้ปะ
ไง
เอาจะมาสี่กับอีนี่มาซะ
ข่อยเส้นนี่สามข่อยสี่อีนี่
โอ้ สามข่อยบ่ได้บ่
บานมันไหลมาแต่พุ่น
หนึ่งสองสามสี่กับอีนี่บ่ได้บ่
อ่ะ
ว่าเล็ดฮะ
บอกคือหาแล้ว
ผมได้บ่เนี่ย ไปซื้อมาอีกแล้ว
แล้วขอจะไปซื้อครับ
บวกนี่ให้ น้องเมียเจ้าเนาะ
เอาเลยล่ะ
บวกไงล่ะ
อ้ายแต่ว่า
เต็มที่เลยน้อง
เขาเจ้าว่า
ขอไปซื้อกันนะ
เออไปฝ่ามาเด้อ
อันเขาเจ้าว่ากินแล้วมัน อันนั้นเหม็นเด้อ้าย
ฮะ
เขาเจ้าว่ากินอันนี้แล้วมันเหม็น
เหม็นบ่เหม็นยาเมียมัน
ไปยังว่างซั่น
คันข่อยกินแล้วเจ้าลองมาดมให้ข่อยเบิ่งแหน่ได้บ่ซั่น
เว้ยกูดมก่อนบ่ได้ติ
เจ้าดมรถข่อยสิเฮ็ดแนวอื่น
คือดมเบิ่งก่อนว่ากินแรกก่อนกินเป็นไงหลังกินเป็นไง
แม่น
งั้นซั่นข่อยดมเบิ่งก่อนกินนะซั่น
ให้ผมรีวิวก่อนได้ไหม
มันขายสินค้านี่ก็ได้
ไม่ละ
ฮะ
เอาให้ข่อยกินก่อนจังดม
บ่ดมก่อนรีวิว
บ่ได้บ่ได้ข่อยต้องกินก่อนแล้วเจ้าจังดม ว่ามันสิเหม็นบ่
เหม็นบ่เหม็นกูกะบ่ปฏิเสธหรอก
เอา
ไผสิดม
ไผสิดมนี่กินออกแล้วอ้าย
เจ้าดม
เอา
ว้า
เอา เสื้อไปว่ามันสิเหม็น
โอ้แค่นกิน
ห่วยมันเหม็นปานนั่นซั่นบ่
บ่เหม็นหรอกล่ะบ่เหม็น
โอ้ยมันเอาหนูเน่ามาออม
อุ้ยข่อยคือเกลียดหมู่เจ้าแท้ว่าของข่อยเหม็น
เฮ้ยของกินดีมีแต่ยอดปลาหมึกนี่ล่ะล่ะ
มันก็ กินแบบนี้ล่ะ
ของ
มันสดชื่น
สดชื่นขึ้นส่ง
แม่นบ่พยาบาล
ถูกต้องครับถูกต้อง โอ้ยเอาซะเพียงนะ
เดี๋ยว
เฮ็ดหยังน่ะ
เอา
สวัสดีจ้าพยาบาล
เอาหวัดดีครับ
มาแต่เหิง
ว่าแล้วมึงอย่าทำหา
เฮ้ย
ข่อยว่าแล้ว
มากเลยเนาะไปเนาะ
พยาบาล
ฮะ
มึงอย่าทำ
ขอโทษเด้อ
ขอโทษนี่ยัง
ขอก่อนเด้อ
ขอโทษยังนั่งลงนั่งลง
โอ้ยนั่งแหละ สิขอหยัง
ขอโทษก่อนเลยเด้อ บักเฒ่า
ขอโทษ
ปาโท
สิขอโทษเพิ่นหยังก่อน
ขอโทษอีหยัง
ขอโทษก่อนมื้อนี้ขอด่าผัวเด้อจ้าผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ คือมีมารยาทดี
บ่เกี่ยวเด้อ
เมียข่อยเป็นซี่ตัว
น้องก็บ่เกี่ยว
เฮ็ดหยังมีมารยาทหมด บ่ว่าคนมาเฮือนมาซาน เอาหน้าเอาตาผัวแท้
มันต้องเป็นจังซี่
บ่มีขายหน้าขายตาละอีใหญ่โตนี่
สมคำสา
โตต้องเฮ็ดคือใหญ่โตเด้อ
จ้า
สิด่าผัวว่าติ เอา
คันบ่ได้รับอนุญาตบ่มีด่า
บ่มีด่า ต้องเซ็น
กูโทรหามึงก็บ่ฮับสาย นั่งตายอยู่นี่ ฮะ กูโทรคือบ่ฮับสาย
ค้าน
ค้าน เอ้ย
บ่เห็นบ่ ตาแตกบ่มื่นทุกคนเมาเหล้า
เถียงเถียง
ตาไผแตก ฮะ
ตาบอด
โอ้ย อันนี้ก็นั่งเจ็บเป็ดอยู่นี่ กินนำเขาเตะนี่ก็ได้
เอา อย่าล่ามมากูบ้านแม่ล่ะ
อันว่าผัวจ้า บ่ได้ว่าผู้ใหญ่บ้านจ้ะ
เออ เอาว่าไปโลด ฉันว่าไป
จะมันสแตกนำกันดีเนาะ
ด่าผู้ใหญ่บ้านบ่
จ้า ไอ้พี่อ้ายมึงเนี่ย
โอ้ ด่าพี่อ้าย
อยู่เฉยๆนี่ก็ได้
ไผ ไผ
เบิ่งหน้าอีก กินเข้าไปเนี่ย กินเข้าไปเนี่ย
เบิ่งหน้า
บ่เคยกินติ บ่เคยแดกติ
บ่เคยเห็นเมียไผงามปานนี้ซั่นนี่แหละนะ ก็สิเบิ่งนี่ที่รัก
เวียกการบ่เฮ็ด นั่งแดกแต่อยู่นี่นำกันเนาะ
โอ้ย ด่าผู้ใหญ่บ้านบ่
บ่ ด่าผัวจ้า
โอ้ ด่าผัว ไอ้เนี่ย
เวียกบ่ฮู้จักไปเฮ็ด กินแต่อยู่นี่นำกันนี่แหละ กูคือมาสูนจังเนาะ พาอยู่ไสวะ
แม่นบ่ นี่เห็นบ่เขาด่ากูนี่
ข่อยก็หวยเขาด่าเจ้าหั่นล่ะ เวียกงานการบ่สร้าง หากินแต่เหล้า
แดกอยู่นี่ แดกเข้าไป นี่ก็ลงแดงตายห่าหมด
เกือบกูใช่ปะ
เจ้าสิไปไสผู้ใหญ่บ้าน
เหี่ยว
บ่ต้องเหี่ยว มันเหี่ยวใส่สาดนี่ สาดข่อย
นั่งอยู่นี่นะ บ่ต้องไปไส
โอ้ บ่ โอ้ ปวดเหี่ยว
อย่าลุก สิเมือบ่บ้านนี่ฮะ
เมียหยัง อยู่มาแต่มื้อเกิดพุ้นบ้าน เมียเฮ็ดหยัง เมียล่ะมันได้เงินเดือนติ เมียบ้าน
นั่งตายอยู่นี่ก่อนฮะ คือบ่เมือ
เออ เมือทำไม
เมือทำไม
เศร้าตัวเมือ
เคยแดกติ
บ่เคยแดกมันสิกินเป็นหรือ คนมันต้องเคยกินซะก่อนยังกิน
บ่เคยตายบ่ อยากตายบ่
<laughs> มึงเป็นคือใหญ่มึงนั่นล่ะ
มึงอย่าจิ้มน้องกู
จิ้มซื่อๆได้ล่ะบ่ได้เฮ็ดแนวอื่นเลยล่ะ
นั่งตายจะอยู่นี่แหละ มูจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดการหยังได้
โอ้เหี่ยวใส่สาดแล้วบัด หากินหัวมึง โอ้อยากนอนเด้อบัดนี้
สิเมื่อบ่ ลุกให้แม่ นั่งตายอยู่นี่
เอ้า เดี๋ยวไปทางพุ่นตัวเหลียวมาทางข่อยหยังข่อยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ลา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 
ลาหาพ่อติ
ว่ามีแต่แดดกับฝน สุขในเมืองคนมีแต่กินกับ กิน
เกิดมาบ่เคยแดกมันบ่ฮะ
เจ้าเคยแดกบ่ผู้ใหญ่บ้าน
บ่เคยแดกเคยแต่สแต็ก
จะตายเข้าไปเดี๋ยวก็ลงแดงตายห้าหมดลุกให้แม่ ยังบ่ลุกวะ ยังบ่ลุกวะ
เห็นเกือบข่อยบ่
ฮะ
เกือบ โอ้
มันบินนำก้นเจ้าละวะ
เมื่อก็ได้ไปนะ โอ้
มา มามาบ่ต้องสน
เอิ้นข่อยบ่ โอ้มามาล่ะมา โอ้บ่ไหวแล้วข่อยเมื่อก่อนเด้อ
โอ้สู้ตายแล้วมัน
ไปเมียพี่อ้าย เดี๋ยวเขาก็มาใส่เจ้า
แต่ก็ใส่คือกันตัวบ่ย่านแม่มันยัง
ไปลุก โอ้ข่อยถือดาบไปนำ มาเด้อ
อีมันละหยาดไง อีบ่เคยหักหน้าผัว แม่งเอ้ย แต่แม่มันให้หมู่เบิ่งซะบ่
มึงยังบ่เมื่อบ่กูสิขอมึงเด้อมึงบ่เมื่อบ่ มึงยังบ่เมื่อ
ครับ
มึงบ่เมื่อบ่
ครับ
ขอนี่เด้อ
ครับ
ลุกแล้วแม่
เนี่ยแหละครับ ครับ ครับ
จมเด้อจมเด้อ เก็บสารน้ำ
แม่ ไปใช้เบิดบ่ อย่ากล้าขาด ใส่กูมาสิหล่อแม่ โอ้ย เมียขาคอแล้ว